สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Spider-Man กันต่อเลยครับ ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมว่าใน Marvel เนี่ยมันมีจักรวาลเป็นร้อยเป็นพันอันเลยครับผมมันจะมี Spider-Man กี่ตัวกันนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับในจักรวาล Marvel เนี่ยครับผมมันมี Spider-Man กันมากกว่า100ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธีมที่ Spider-Man เป็นอมตะมีพลังเทพ Spider-Man ปกติ Spider-Man กลายเป็น The Hulk มีมากมายเต็มไปหมดเลยครับผม และคลิปของเราในวันนี้นี่แหละครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ Spider-Man ในจักรวาลต่างๆกัน ว่า Spider-Man นะมีแบบไหนกันบ้าง มาจากอนาคตมาจากอดีตมาจากอะไรยังไงนะครับ ต้องบอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับสำหรับแฟน Spider-Man ในคลิปนี้ แล้วมันก็เข้ากับกระแสหนังด้วยนะครับผมที่กำลังจะเข้าโรงเนี่ย Spider-Man Homecoming นะครับอ้าวแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลยแล้วกัน Spider-Man ตัวแรกนะครับผมอย่างที่เราคุ้นเคยกันครับ Spider-Man ตัว original จากจักรวาล 616 หรือว่าปีเตอร์พาร์เกอร์คนดีคนเดิมของเรานั่นเองครับ โดยเรื่องราวของเขาคนนี้เนี่ยก็คงรู้กันหมดอยู่แล้ว แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ การพูดถึง Spider-Man ในจักรวาลหลักนะครับผมมันยังพูดได้อีกถึงหลายตัวละครเลย เพราะว่า Spider-Man ตัวนี้นะครับผมใส่ชุดมาหลายอันครับ ซึ่งมันก็ปรากฏตัวในรูปแบบหลากหลายนะครับผม อย่างตัวแรกที่ท่านผู้ชมน่าจะรู้จักกันดีเลยก็คือ Iron Spider นะครับ หรือว่า Spider-Man ของเราที่ใส่ชุดที่ Iron Man ประดิษฐ์ให้นั่นเอง มันจะเป็นชุด Spider-Man แบบไฮเทคไฮเทคหน่อยนั่นเองครับ ต่อมาคือชุด Spider-Man Stealth นะครับผมถูกสร้างมาเพื่อต่อสู้กับ Goblin นั่นเอง ชุดต่อมานะครับ ชุด Spider-Man Future Foundation นั่นเองครับผม มันก็คือตอนที่ Spider-Man ไปเข้าร่วมกลุ่ม Future Foundation นั่นเองแหละครับ ต่อมาก็จะเป็นชุด Spider Armor นะครับผมก็คือเป็นชุดเกราะเนี่ยแหละครับเกราะเหล็กครับผมแค่ทำมาเป็นรูป Spider-Man เท่านั้นเอง พูดกันมาหลายอันแล้วนะครับผมแต่เรายังไม่ได้พูดถึงอันสำคัญที่สุดเลย ซึ่งอันนี้นะครับผมว่าท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยติดตาติดใจกันที่สุดในทุกชุด ที่ไม่ใช่ชุด original เลยครับ นั่นก็คือชุด Spider-Man สีดำหรือว่าชุดของ Venom นั่นเองมันคือตอนที่ Spider-Man นั้นถูก Venom เข้าสิงนะครับผมซึ่งเราก็ได้เห็นในหนัง Spider-Man ภาค 3 ไปแล้ว คงไม่มีใครสงสัยกับชุดชุดนี้นะครับชุดต่อมาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากๆ เพราะมันเป็นชุดของ Spider-Man อันใหม่นะครับผมอันใหม่ล่าสุดเลย โดยชุดนี้นะครับจะเป็นชุด Spider-Man ที่มันจะไฮเทคครับผมมีความแบบว่าเป็น Iron Man อยู่ในตัวเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแต่ลักษณะชุดเนี่ยยังคงเดิม Spider-Man เหมือนเดิมครับแค่มันไฮเทคขึ้นมาเฉยๆ ทีนี้เรามาพูดถึง Spider-Man ของจักรวาลอื่นกันบ้างครับผม Ultimate Spider-Man นะครับปีเตอร์พาร์เกอร์จากจักรวาล Ultimate นั่นเอง แต่ท่านผู้ชมหลายๆคนก็คงสงสัยนะครับ Spider-Man จากจักรวาล Ultimate เนี่ยไม่ใช่ Miles Morales หรือว่า Miles Morales หรอครับผมไม่ใช่นะครับผมมันมีปีเตอร์พาร์เกอร์อยู่ก่อนนะครับแต่เรื่องมันมีอยู่ว่าปีเตอร์พาร์เกอร์คนนี้นี่แหละครับผมตายครับผมตายในเหตุการณ์การช่วยเมืองเอาไว้ ซึ่งนั่นนะครับผมทำให้เปิดโอกาสให้ไมล์นะเป็น Spider-Man คนใหม่นั่นเอง แล้วเขาก็เลยกลายเป็น Spider-Man ผิวสีคนแรกนะครับผมทีนี้เรามาดูเรื่องราวของร่างโคลนกันบ้างดีกว่าครับร่างโคลนสำเร็จรูปคนแรกนะครับผมก็คือเคนปาร์เกอร์นั่นเอง ซึ่งคนนี้นะครับผมต่อมาจะได้กลายเป็น Scarlet Spider-Man คนที่ 2 แล้วก็จะมีบทบาทสำคัญในอีเวนต์ Spider-Verse เลยครับผม ต่อมานะครับด้วยความรวดเร็ว ต่อมาก็คือเบนนั่นเองครับผมเบนก็คือร่างโคลนคนที่ 2 ของเคนนั่นแหละต่อมาจากเคนนะครับผมโดยในตอนแรกเนี่ยเบนได้เป็นสกาเลตสไปเดอร์แมนก่อนนะครับจากนั้นเคนเข้ามาทำหน้าที่แทน ต่อมานะครับเป็นสไปเดอร์แมนจากอนาคตนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้จักเขากันแล้ว นั่นก็คือสไปเดอร์แมน2099 นั่นเองครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับผมว่ามันมาจากปี 2099 ต่อจากนั้นนะครับผมคนต่อไปสไปเดอร์แมนนัวนั่นเองครับผม โดยเขาคนนี้จะเป็นสไปเดอร์แมนในธีมที่ dark dark หน่อย โดยเนื้อเรื่องเนี่ยจะออกโทนแบบโบราณโบราณนิดๆนะครับผม แต่ต้องบอกเลยว่าสไปเดอร์แมนนัวเนี่ยดูเท่มากๆครับ ต่อมานะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนเลยสไปเดอร์แฮมนั่นเอง เขาคนนี้คือปีเตอร์พอร์เกอร์นะครับ หรืออย่างที่เราเห็นกันเนี่ยสไปเดอร์แมนร่างหมูนั่นเองครับผมเป็นสไปเดอร์แมนที่เป็นหมูนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นสไปเดอร์แมนเวอร์ชันกัปตันยูนิเวิร์สนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้จักเขาอยู่แล้วเพราะเคยทำคลิปของเขาไปแล้วนะครับ ลองไปย้อนดูคลิปของเขากันได้ เรียกกันง่ายๆนะครับผมสไปเดอร์แมนเวอร์ชันนี้แหละครับคือสไปเดอร์แมนที่เทพที่สุด สรุปง่ายๆนะครับผมมันคือสไปเดอร์แมนที่ได้พลังแห่งจักรวาลมานะครับจะเทพขนาดไหนกัน ต่อมานะครับผมเรามีโอแมนสไปเดอร์แมนนะครับซึ่งชุดของเขาก็จะประหลาดๆหน่อยเหมือนนักดวลยูกินะครับผมต่อจากโอแมนสไปเดอร์แมนนะครับเราย้ายฝั่งทวีปกันบ้างดีกว่า มาพูดถึงสไปเดอร์แมน UK บ้างนะครับก็คือสไปเดอร์แมนที่อยู่ที่อังกฤษนั่นแหละถามแปลกๆดูชุดก็รู้แล้วเป็นธงสหราชอาณาจักรขนาดนั้น ต่อมานะครับผมมาถึงแดนญี่ปุ่นกันบ้างครับไปยุโรปกันมาแล้ว แดนญี่ปุ่นนะครับผมมีมังงะสไปเดอร์แมนนั่นเอง มันก็คือสไปเดอร์แมนเวอร์ชันเป็นการ์ตูนแบบญี่ปุ่นนั่นแหละครับผมไม่ต้องคิดอะไรมาก โดยมีอาจารย์เนี่ยอาจารย์ของเขาเป็นลุงเบนนะครับผมแล้วก็ถูกคิงพินที่เป็นตัวร้ายถือดาบซามูไรมาฆ่า เอาง่ายๆคือสไปเดอร์แมนเวอร์ชันแบบคล้ายๆนินจาอะไรแบบนี้ครับ ยังไม่หมดนะครับผมสไปเดอร์แมนยังมีอีกเยอะแยะมากมายสไปเดอร์แมนตัวต่อไปกันเลยแล้วกันสไปเดอร์แมนซอมบี้นั่นเองครับ ซึ่งเราก็จะคุ้นหูจาก Marvel Zombie แหละครับผม โดยตัวนี้มีบทค่อนข้างเยอะเลย ต่อมานะครับผมสไปเดอร์แมน6แขนนะครับ คือในจักรวาลนี้นะครับผมปีเตอร์นั้นเขาพยายามจะหายารักษาตัวเองจากพลังแมงมุมเนี่ย แต่ทำยาผิดนะครับผมฉีดไปปุ๊บแขนงอกมาแทนนะครับ เลยกลายเป็นสไปเดอร์แมน6แขนนั่นเอง ต่อมานะครับผมถึงคราวของแมนสไปเดอร์บ้างนะครับ จากมนุษย์แมงมุมอันนี้เป็นแมงมุมมนุษย์แทนนะครับผม โดยเจ้าตัวนี้นะครับเป็นแมงมุมที่เป็นสิ่งมีชีวิตแมงมุมขนาดใหญ่ที่เอาชุดสไปเดอร์แมนมาใส่นั่นเองครับ และต่อมานะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่ท่านผู้ชมทุกคนอยากดูที่สุดเลย มันก็คือสไปเดอร์ฮักนั่นเองครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากชื่ออธิบายครบอยู่แล้วสไปเดอร์แมนที่มีพลัง The Hulk นั่นเองครับ ต่อมาไปญี่ปุ่นกันมาแล้ว ฟังเรื่องตัวอื่นกันมาแล้ว คราวนี้ถึงคราวอินเดียบ้างครับผมสไปเดอร์แมนอินเดียนั่นเองครับ ก็คือเด็กจนๆคนหนึ่งในอินเดียเนี่ยไปได้พลังสไปเดอร์มานะครับผมแล้วก็กลายเป็นสไปเดอร์แมนที่อินเดีย ต่อมานะครับผมคือสไปเดอร์แมนเวอร์ชันที่ฉาวโฉ่ที่สุดนะครับ มันมาจากเรื่องสไปเดอร์แมน Revenge นั่นเองครับ โดยเขาคนนี้นะครับผมคือปีเตอร์พาร์เกอร์ผู้ทำแมรี่เจนเนี่ยแหละครับผมตายด้วยการส่งอสุจิของเขาไปในร่างกายของแมรี่เจนนะครับ โดยแมรี่เจนเนี่ยได้รับรังสีมากจนเป็นมะเร็งตายนะครับผม นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับท่านผู้ชมคงได้ฟังจากเรื่องราว น่ารู้ของ Spider-Man กันไปแล้ว ตัวต่อมานะครับผม Blood Spider-Man นั่นเองครับ โดยเขาคนนี้นะครับผมคือ Spider-Man เวอร์ชันตัวร้ายนั่นเอง เรียกง่ายๆว่าเป็นตัวร้ายละครับ เพราะจักรวาลนั้นทุกอย่างจะสลับขั้วกันนั่นเองครับ ตัวดีกลายเป็นตัวร้าย ตัวร้ายกลายเป็นตัวดี และตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวสุดท้ายของวันแล้ว เขาคนนี้ก็คือ Superior Spider-Man นั่นเองครับ เขาคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Spider-Man ที่ดังมากๆนะครับผม โดยเขาคนนี้ก็คือ Doctor Octopus หรือว่า Otto Octavius นั่นเองครับผม โดยเรื่องมันก็ประมาณว่า Otto Octavius เนี่ยได้หาวิธีเข้าไปในร่างของปีเตอร์ได้สลับร่างกันครับผม ซึ่งไอปีเตอร์พาร์เกอร์หรือว่าสไปเดอร์แมนของเราเนี่ยก็ไปอยู่ในร่างของ Doctor Octopus ใช่ไหมครับ ทั้งสองคนได้ต่อสู้กันนะครับผม แต่ทว่าสุดท้ายแล้วนี้เอง Doctor Octopus ที่อยู่ในร่างของสไปเดอร์แมนเนี่ยเสือกชนะนะครับผม แล้วปีเตอร์ของเราก็พ่ายแพ้ไป แต่ทว่าในเวลาต่อมาเนี่ยด็อกเตอร์ก็ได้รู้นะครับว่าจริงๆแล้วปีเตอร์นั้นก็ยังมีเศษซากความทรงจำหลงเหลืออยู่ในหัวของเขา ซึ่งสุดท้ายแล้วนี่เองนะครับผมปีเตอร์ก็สามารถหาทางกลับมาได้นั่นเอง โดยเรื่องราวจะเป็นยังไงไม่ขอ spoil นะครับในจุดนี้รอดูกันเอาเองครับ และนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวของสไปเดอร์แมนเวอร์ชันต่างๆ ที่เรารวบรวมมาให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ อาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยมีเป็นร้อยๆเวอร์ชันเลยนะครับ จะเอามาพูดทั้งหมดก็คงพูดกันไม่ไหวแน่นอนครับผม เพราะว่าแบบโอ้โหจะให้พูด100อันก็คงแบบเยอะเกินใช่ไหมล่ะ เอาตัวหลักๆก็พอนะครับผม และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วแหละครับ ในวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะจากกันเราจะขอมีแบบเรื่องประชาสัมพันธ์กันหน่อย เพราะว่าในอาทิตย์ต่อมานะครับผมเราจะเป็นช่วงของ Game of Thrones นั่นเองครับ โดยเราจะทำคลิปเกี่ยวกับ Game of Thrones ออกมามากมายเลยนะครับผม เพราะว่าผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Game of Thrones นั่นเอง ซึ่งหากท่านผู้ชมคนไหนนั้นเป็นแฟนคลับก็มารอดูกันได้นะครับ หรือหากใครยังไม่ได้ดู Game of Thrones เนี่ย เราขอแนะนำให้มึงจงกลับไปดูเลยครับผม เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่แบบว่าประเสริฐศรีของโลกมากๆนะครับ สนุกกว่าการดู Comic World ล้านเท่าอ่ะพูดเลยดู Game of Thrones เนี่ย ไปดูซะนะขอร้องมันสนุกจริงๆ แล้วพอมึงดูซีรีส์เสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูคลิปกูต่อนั่นเองครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นผลประโยชน์พลอยได้นะครับ แต่พูดกันตรงๆเลยไม่ได้อวยอะไรนะ ซีรีส์นี้นี่ต้องดูจริงๆครับผมให้มี10ให้10อ่ะ มี100ให้100มีพันให้พันอ่ะซีรีส์เรื่องนี้นี่คือแบบไร้ที่ติอะครับ ไม่รู้จะติตรงไหนจริงๆอ่ะ คือท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินมามันรุนแรงอะไรอย่างงี้ก็จริงครับผมมันสะท้อนสังคมได้ดีครับ มีทั้งความรุนแรงฉากโป๊เปลือย การใช้คำหยาบการหักหลังมีหมดครับผม แต่ถ้าว่าทุกอย่างที่ผมได้กล่าวมานะครับ มันได้ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้นั้นมีเสน่ห์นั่นเองครับ คือเอาง่ายๆเป็นซีรีส์ที่คนดูแบบเยอะสุดในโลกอ่ะ มึงจงไปดูซะนะ ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว ขี้เกียจอวยไร้สัตว์ แต่ควรไปดูนะครับผมพูดจริงๆ คือแบบว่า ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว จบเรื่อง Game of Thrones เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็น Game of Thrones มาทั้งอาทิตย์เลยนะครับผม และถ้ากระแสมันดีนะครับ เราก็จะทำต่อไปเรื่อยนะครับผม เพราะว่าซีซั่น7มันกำลังจะมาแล้วครับ ต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่ยิ่งกว่าหนังอีกบอกเลยหนังพจน์อานนท์นี่เป็นขี้อ่ะนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆกูเป็นแฟนคลับเองกูดูแล้วกูติดใจอยากมาบอกต่อเองเพราะฉะนั้นไม่มีสปอนเซอร์แน่นอนนะครับรับประกันครับผมยิ่งช่วงนี้มีกฎหมายอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีสปอนเซอร์เรื่องนี้แน่นอนครับกล้ารับประกันเลยความรู้สึกกูล้วนๆว่ากูชอบมากๆนะครับและวันนี้ขอลาไปก่อนละอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นมีความสุขกับการดู Comic World นะครับบ๊ายบาย